วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับช่องดรกรสุขเกษมมาที่จังหวัดโคราชนะครับครบุรีบ้านเมานะครับ เราเคยมาทำการดูแลโดยการใช้ RD2551 นะครับฉีดพ่นนะครับในสวนขนุนของ พี่วีระนะครับหรือลุงวีระในช่อง Facebook ของคุณพี่วีระนะครับ ตอนนี้ช่วงที่เรามาพอดีมีการช่วงซื้อขาย ครับก็เป็นการซื้อขายขนุนนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะไป พูดคุยกัน ว่า ผลผลิตยังไงเดี๋ยวคุยกับเจ้าของสวนพี่วีระดีกว่าตามมาทางนี้ครับพี่วีระครับเชิญทางนี้นิดนึงครับสวัสดีครับพี่วีระนี่คือพี่วีระเจ้าของสวนวันนี้มีการซื้อขาย
ครับสวัสดีครับ ครับผมก็ประจำแทบทุกวันนะครับช่วงนี้
ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าประจำ
ครับผม
ครับผม
มาแล้วมาอีก
มาแล้วมาอีกนะครับก็ด้วยคุณภาพของผลไม้นะเขาติดใจ
มาแล้ว ครับครับ ครับ
แต่ก่อนจะได้คุณภาพมาแบบนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่วีระเจ้าของสวนเป็นผู้ที่ดูแล
ก็ ใช่ครับผมใช่ครับผม
ครับผม ก็ ตอนนี้คือ ลูกค้าประจำทุกครั้งที่มาเนี่ยคือ มีการต้องมาชิมก่อนซื้อไหมหรือว่าเขามั่นใจสินค้าเลย
ก็ ถ้ามันมีสุกให้ชิมผมก็จะพยายามให้เขาชิมก่อน
ให้เขาชิมเพื่อสร้างความมั่นใจ
ว่าเขาถูกใจไหม ใช่ครับผม
ครับ แล้วเขาเคยถามไหมว่าเอ้ยทำไมผลไม้ของพี่วีระรสชาติมันถึงไม่เหมือนที่อื่นที่เขาไปซื้อมา
คือผม
เขาเคยถามไหม
จะมี ก็อาดีของดรก่อนนะครับที่ใช้ประจำรสชาติจะแตกต่างจากเขาขนุนทวายเหมือนกันขนุนทวายเหมือนกันแต่ละพื้นที่
ครับ ครับ
แต่ที่นี่มันจะอร่อยกว่า
อืม
จันทบุรีก็มาเอาที่นี่
ครับพอพี่วีระบอกเขาว่าใช้ RD2551 เขาสงสัยไหมคืออะไรเขาเคยมีคำถามกับพี่ไหม
ก็มีครับมีครับเขาก็ถามว่ามาจากไหนผมบอกว่าเป็นของดรกรของดรกรแกวิจัยออกมา
ครับ อืม ครับ
มันเหมาะสำหรับพืชผมก็ลองมาใช้ดู
อืม
พอใช้ดูพอใช้แล้วมัน <coughs> เนื้อขนุนมันกรอบมันหวาน
อืมครับ
รสชาติมันจะโดดเด่นขึ้นมา
อืม
ทำให้เป็นจุดขายของเราได้
คือพี่วีระ วัดข้อมูลจากการที่เราทำสวนทุเรียนมาดั้งเดิมก่อนกับพอเริ่มมาใช้ RD2551 มีความแตกต่างกัน
ก็เมื่อก่อนสวนขนุนผมก็ทำอยู่ทำมา13-14 ปีนี้
ครับ
ก็เพิ่งมาใช้ของดรกรได้ปีกว่าๆก็ใช้มาตลอด
อืม ครับ
ใช้มาตลอดปีโดยที่
ก่อนหน้านั้นก็อร่อยอยู่ในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่พอมาใช้ RD แล้วมันโดดเด่นขึ้นไปอีก
ครับรสชาติมันหวานขึ้นมาอีกครับ
อืม
แล้วเนื้อขนมจะกรอบกรอบกว่าเดิมครับ
กรอบหวานก็คือพูดว่ามันคือเนื้อมันแห้งไม่เยิ้ม
ใช่ครับใช่ครับ
มันคือเนื้อน่าทานรสชาติดี
ครับ
ก็คือจาก ความมั่นใจคือ RD 2551
ครับผม
ที่มันเปลี่ยนไปได้อย่างนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วช่วงที่เขามาซื้อขายกันอย่างเนี้ยมีแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ มีเขามีการคิดว่าเขาจะเคลมสินค้ามีอะไรไหมคือการเปลี่ยนใจไหมว่าเออสินค้าไม่ค่อยดีนะอะไรเงี้ยมีไหมมีคำโดนติแบบนี้มั้งนะมีไหม
ก็มีครับมี
มี
มี มีคือ ไอ้ที่เขาติ คือเขาติเขาจะติเรื่อง บางทีลูกน้องตัดขนุนแก่ไม่จัด ครับ
อ๋ออันนั้นมันคือความผิดพลาดตอนเก็บเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับว่าผลผลิตที่มันได้ที่แล้วเขามาติไม่มีเลยมีแต่ชม
ครับ ใช่ใช่ครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
อ่านี่ก็คือ
ต้องอีกทีต้องถามจากลูกค้าครับนะครับลูกค้าคนสวย
อ๋อ
ขาประจำครับ
เดี๋ยวผมมีโอกาสเดี๋ยวผมขอพูดคุยด้วยนิดนึงนะครับครับงั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่ลูกค้าทางนู้นกันนะครับปะพี่เวลาไปด้วยกันครับ
ครับ
คุณพี่ผู้ชายก็ได้คุณนี่กัน
300ใช่ไหม306 โลเอา
มีน้องอยู่ไปตรงนู้นไม่ได้ไม่ถนัดเอาตรงนี้ตรงนี้
เอาลงข้างบนนั่นลงไหนก็ลงมาแถบถูกครับ
ครับอันนี้ก็คือ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสุรเดชครับ
พี่สุรเดชนะครับก็เป็นผู้ที่มารับ ผลิตภัณฑ์ขนุนของพี่วีระ
ครับ
ครับผมเป็น
รับ
ผมถามก่อนว่าเป็นลูกค้าประจำพี่วีระเขาไหม
เป็นครับ 3 ปีแล้ว
เป็น 3 ปีแล้วต่อเนื่อง
ครับผม
ก็คือ
มารับทุกอาทิตย์
รับทุกอาทิตย์
ครับ
อะไรที่ทำให้ต้องกลับมาซื้อซ้ำที่นี่
รสชาติของขนุน
ครับ
ครับไอ้พวกเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นสายพันธุ์ทวาย
อื
ก็คือ
ม
ถ้าไปแช่เย็นเนื้อเนี่ยความหวานความอะไรอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของมันจะอร่อยลูกค้าจะติดใจแล้วกลับมาซื้อใหม่อีก
อ๋อ แล้วทวายที่อื่นนะมันแตกต่างกับที่นี่ไหม
ก็แตกต่างไหมมันอยู่ที่การดูแลรักษาด้วยแต่การเก็บผลผลิตที่ว่าได้แก่ได้อ่อนไหมขนาดไหนไหมเปอร์เซ็นต์แป้งเขาได้ไหมอย่างนี้นะ
อื ม อืม
ครับ
แต่ที่กลับมาซื้อที่นี่แล้วเนี่ยก็คือมีความมั่นใจ
ครับผม
กับตรงนี้แล้วนะครับ
ครับเพราะว่าลุงแกจะ คัดขนุนหน่อย
อ่า
ครับผมมีการดูแลลูกค้าด้วย
ครับแล้ว เคยรู้ไหมครับว่าขนุนที่ไร่ของพี่วีระในลุงวีระเนี่ยใช้อะไรดูแล
ตัวนี้ต้องถามลุงวีระเองแล้วกันแต่ลุงอะแกดูแลประจำ
อ่า ครับ
มีสูตรมีอะไรของดูแล
ก็คือลุงก็บอกอยู่ว่าใช้ RD2551 ในการดูแลนะครับก็เลยถึงออกมาเป็นรสชาติแบบนี้
ใช่ครับ อ่าใช่ครับผม
ครับครับ
ตรงนี้
ก็อันนี้ก็เป็นการ พูดคุยกันสดๆวันนี้เราไม่ได้นัดกันไว้ก่อนก็คือก็
ครับผม
ยังไงก็ มาอุดหนุนกันต่อไปนะครับ
ได้ครับผม <laughs> ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมี องดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี